สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องของ E la channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่จันเอ๋ยจันเจ้า เป็นโฮมสเตย์ค่ะ อยู่ที่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะคะ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสพาครอบครัวมาเที่ยวเนาะ มากันทั้งหมด 7 คนนะคะ อันนี้ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูก่อนนะ วิวดีมากเลยค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงประมาณเกือบเที่ยงค่ะ แดดร้อนมาก บรรยากาศก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะนำกระเป๋าสัมภาระนะคะ ไปเก็บไว้ที่ห้องพักของเราก่อน
แดดแรงมาก
นี่ค่ะ เดินตรงไปเรื่อยๆ นี่คือห้องพักของเรานะคะ ขนาด 6 เตียง สามารถนอนได้ทั้งหมด 7 คนนะคะ รวมเด็กด้วย บรรยากาศด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลย มีสวนน้ำ มีเครื่องเล่นให้เล่นค่ะ เก็บกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ ได้เวลาอาหารเที่ยงค่ะ นี่เลย ก็จะเป็นเซตแบบนี้นะคะ ทานได้ไม่อั้น จากนั้นเราก็จะไปทริปตอนบ่าย2โมง ก็คือไปล่องแพดูเหยี่ยวแดงค่ะ ก็นั่งกันไปแบบนี้เลย คนเยอะมากเลย นี่คือทางเดินนะคะ เราจะไปล่องแพกัน ด้านหน้าสุดตรงนั้นเป็นแพของพวกเรานะคะ จันเอ๋ยจันเจ้า
ดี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 
หลานเล่นน้ำค่ะ นางชอบมากเลย
แดด
ใครอยากจะเต้นก็เต้นได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณน้ำกร่อยนะคะทุกคน แล้วก็มีป่าโกงกางริมทั้งสองฝั่งเลย เขาพามาชมเหยี่ยวแดง เห็นไหม บินอยู่รอบๆเรา เขาก็จะมีการโยนขนมปังไปให้น้องเหยี่ยวแดง ก็จะนั่งแพไปแบบนี้นะคะ ไปถึงจุดเล่นน้ำก็จะจอดแล้วก็เล่นน้ำกัน นี่วิวด้านข้าง เหยี่ยวแดงเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ
แม่นบ่น้องสิกล้าเฮ็ดบ่ละคำขอเอาไว้ ถ้าอ้ายมีใจให้คำกับพี่ ป้าเมียมาเลยอย่ารอสาเฝ้าป้าเมียมาโลดเด้อ
เดี๋ยวสักบ่าย3โมงเราก็จะกลับที่พักกันแล้วนะคะ ไปเล่นน้ำต่อบริเวณที่พัก นี่เล่นน้ำกันใหญ่เลย ทุกคนต้องใส่เสื้อชูชีพนะคะ น้ำลึกประมาณ3เมตรเนาะ มีสไลเดอร์สูงๆด้วยค่ะ พ่อเราอายุ67แล้วแกยังเล่นสไลเดอร์อยู่เลยอะทุกคน เราสู้แกไม่ได้เลยอะ วันที่เราไปก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ ห้องพักก็เต็มพอดี เสร็จแล้ว6โมงอาบน้ำแต่งตัวเตรียมมากินบุฟเฟ่อาหารเย็นกันค่ะ ก็จะมีปูนะคะ มีกุ้ง มีปลากระพงทอดน้ำปลา
กุ้งน้ำปลาบ่
มีแกงจืด มีหอยนางรม ดูกุ้งลายเสือตัวใหญ่มากเลย กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ
ถึง 2 ทุ่มครึ่งเลยนะครับ
เปล่ากินกัน
หอยนางรม
ฮะ
กับข้าวอร่อยทุกอย่างเลยค่ะทุกคน ในราคาแบบ
แซ่บบ่
ราคาที่เราไปอ่ะวันนั้นอ่ะ
แซ่บบ่
คือแบบคุ้มมากเลยอ่ะ
มาแม่ งานด้วย
และอยากจะบอกว่ามีบุฟเฟ่เบียร์ด้วยนะคะ คือเรากินจนหมด กินจนจุก อิ่มมาก
มาได้
เขามีดนตรีให้ฟังด้วย มีนักร้องมาร้องเพลง
รีวิวรีวิว
กับข้าวอร่อยทุกอย่าง
พอได้กินกุ้งไป
อันนี้ผัดกุ้งปลาหมึก
เอาเนี่ยเอาแกะให้
ของสดมาก
เบิ่งจานเล่าพุ่นโกโก้อยู่
หัวละ1,500ถือว่าคุ้มมากคุ้มมาก
กิโลจำหน่ายพร้อม
มีอีโน่
ท้อง แน่นท้อง
ๆถ้ามีโอกาสก็อยากพาพ่อกับแม่ไปเที่ยวอีกนะเนี่ย
สำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่เลือกโฮมสเตย์ของเราให้ดูแลนะครับ
ดูกุ้งตัวโตๆ เต็มปากเต็มคำ
ส่วน
กินเสร็จแล้วก็มาย่อยกันต่อ คุณพ่ออารมณ์ดีมาก กินเสร็จ
สังเกตไหมเวลามาด้วยกันอะ
เต้น ย่อยค่ะ
ไม่มีใครห้ามใครเลยอะ
ตั้งแต่เกิดมาจนป่านนี้เพิ่งเคยจะเห็นพ่อเต้นนี่แหละค่ะ โอเค และนี่ก็จะเป็นอาหารเช้าของเรานะคะ มีผัดเส้นจันทร์ ข้าวต้ม ข้าวผัดไส้กรอก มีกาแฟ มีชา มีขนมปังให้กิน เก็บภาพก่อนจะกลับมาฝากทุกคนกันค่ะ น่าเที่ยวไหม ใครสนใจก็ตามมาได้นะคะ อาหารอร่อยบรรยากาศดีบอกเลยว่าคุ้มมากๆค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบายค่ะ